ถ้าผมอยู่บ้านนี่ผมดกปกไหล แต่เวลาผมมาวัดผมก็ต้องแบบเหมือนเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามผมก็ต้องเอาโกนออก
อืม
อย่างนี้นะ
มันทำ
โกนออกผมเอาไว้บ้านถ้าผมกลับบ้านนี่โอ้ยเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิม อาจารย์ดิบเจอครูบาอาจารย์ที่ดอยรับงา
ได้รับงาน
ครับงานอาจารย์อ้วนนึกว่าจะไปไม่ได้ไป
เป็นของหลวงพ่อสมบัตินี่มือมันมือเดียวกันวันเกิดเพิ่นน่ะ
ครับ
วันที่10
ครับ
สมุทรสาครน่ะ
พระเป็นร้อย
ครับ
สมุทรสาครมันมือเดียวกันนั่น
100-200 กว่า เจอครูบาอาจารย์เพียบเลย
จันสำราญก็โทษน้ำอยู่ บ่ได้ไปแล้ว
ครับ
เห็นแต่หลวงพ่อช่วยเห็นแต่พุทธัน
เจอพระอุทุมพรองค์หนึ่งเพิ่นจะลงมาเพราะว่าขาจะอ้วนของคำมันมีทางจะอ้วนมากเนี่ยไปมานำกันดอก
ว่า เขาก็ได้ไปแวะออกจากหลวงพ่อสมก็ได้แวะแต่แวะไปว่าสิไปหาหลวงพ่อช่วยเพราะว่าอยู่พุ่นดอกอยู่ บ่ไอ้ ดอยลำงาล่ะ
อาจารย์เชา
อาจารย์เช่า
อาจารย์ศรีอยู่ทางนั้นเจออยู่แล้วเนาะ
อาจารย์ศรี
ไปหมดแล้ว
เจออยู่แล้ว
ทีนี้ก็
อาจารย์เจริญเห็นบ่
จำเริญถ้ำบ่อทอง
จำเริญ
จำเริญไม่ใช่ไอ้ถ้ำบ่อลูกรังนะเปลี่ยนชื่อถ้ำบ่อทองแล้วนะเพิ่นว่า
ฮะ บ่อทองฮะ
บ่ทอง
เพิ่นเปลี่ยนชื่อแล้ว
ไปเปลี่ยนแล้ว
ไม่บ่อลูกรังแล้วเดี๋ยวนี้มันเจริญแล้วบ่อทองแล้ว
บ่ได้ยัง
ครับ เคยไปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็กูไปอยู่เขาไอ้ทหารก็ไปลาดยางให้ไง
ทำทางดีแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ทหารปีไปอยู่ทหารมันลาดยาง
ครับ
เลยวัดเลย แล้วไปกั้นฝายให้ ผมก็ช่วยไปกั้นให้
ว่า
ไปก่อน
จะช่วยไปทีหลัง
ฮะ
จะช่วยไปทีหลังเขาเลยไปตอน จะทำพิธีเลย
อาจารย์ช่วย
ครับ ผมไม่ได้เจอเลย
ก็บ่ได้เจอเราเพิ่นไปเพิ่นก็ไปเข้าพิธีเลยนะ
แม่นบ่ได้ไปชั้นไปยังรวมของเขา
เพิ่นบ่ได้ไปฉันเพิ่นไปเข้าพิธีเลย
ครับ
มีแต่หลวงพ่อบุญท่านนั่นตัวเพิ่นเป็น
ครับไปก่อน
ประธานใหญ่
ไปก่อน ไปก่อนหมด
บ่อน้ำตาตื้นไหมเดี๋ยวนี้ไหม ครับไปไหว้ กราบผู้เจ้าบุญท่านต่อวันเพิ่นบิณฑบาตเสร็จแล้ว เพิ่นถาม อยู่ไส เจ้าขึ้นมาแบบร้องไห้เลยไหม
ทันทีเลย
ทันทีเลยไม่รู้เป็นไร
อืม
บ่อน้ำตาตื้น อึกขึ้นมาเลยแบบ
วันที่10เจอกันน้อยอยู่
จะน้อยไม่ได้ไปจะน้อยเข้าพายใช่ไหมเพิ่นไม่ได้ไป
ก็มางานศพไง
ก็ส่วนมากเพิ่นก็มาที่นี่กัน
งานศพมางานศพเหมือนกัน
ครับอุทยานธรรมหลวงปู่ดุลเนาะ
ฮะ ไม่ใช่งานศพ
งานศพอยู่นครนายก
งานศพ มางานศพ
งานโสม
งานศพศพ งานศพ
ไม่ใช่ที่สุรินทร์
ไม่ใช่
บ่อยู่นี่บ่มีพระหมู่เฮาปานใดเด้อยู่นี่
ไปงานศพผมเห็นอยู่จะน้อย น้อยขอผานะ
ครับ
เออ
อาจารย์จิรวัฒน์ก็รีบแยกไปว่างั้นจากสุรินทร์อาจารย์บุญทันก็รีบแยกไปว่างั้น
อืม
อาจารย์น้อยยังอยู่
อืม ไปงานศพ
ครับ
หลวงพ่อหลั่นก็ลงไปสมุทรสาคร
ครับ
เมื่อนั้นน่ะ
เจ๊หน่อยก็ว่าอยู่ เจ๊หน่อยก็มาตั้งโรงทานอยู่เนาะ
แม่น หลวงพ่อหลั่นก็แยกไปสมุทรสาคร
ครับ
พ้อกันอยู่หั่นก็เฮานั่งเครื่องไปกับหลวงพ่อโลด
ครับ โอ้ทางเครื่องคุณ
แล้วเพิ่นลงมากันลุงไทยเด้
โอ้ ย
เพิ่นลงมากันลุงไทย เอาเฮานั่งเครื่องไปนำแท้ที่สิว่าแท้ที่สิว่าสิซื้อตั๋วให้เฮา ให้โยมซื้อให้เด้ออ้วนเนาะโยมใช่แหละ เท่าขี้สูตรถึงสร้างเป็นจังซี่
หลวงปู่โลดอาจารย์อ้วนนินท่าครับ
ครับครับ
ลูกศิษย์เพิ่นเบิ่งอยู่เด้นี่
ฮะ
เป็นเพื่อนกับลูกศิษย์เพิ่นอยู่ในหน้าวัดนี่นี่
นี่ล่ะ อาจารย์อ้วนเพิ่นบอกเพิ่นอีพ่อเพิ่นน่ะ
อาจารย์อ้วนนี่ นั่นเอาละบาทนี่
เพิ่นบอกเพิ่นอีพ่อเพิ่นจะได้เพิ่นกัน ตีนย่ำหัวมันได้อยู่แล้วโอ้ว่า
มีลูกศิษย์เพิ่นผู้หนึงอยู่หน้าวัดมันสักมันเล่นคลิปเลี้ยวคือกัน ผู้หญิง ทำงานอยู่อบต ซื้อยังไงล่ะบ่จำบ่ได้ล่ะบ่ได้เบิ่งล่ะ มันว่าอยู่บ้านนั่นผมก็เลยถามไปถามมามันอยู่หน้าวัดเอ๊ะมันก็เลยทายไปมันเข้าไปหน้าวัดเลย
เอานี่ล่ะเด้อไอ้แม่เด้อไปสิ